เฮ้อ ช่วงนี้เครียดมาก ภาวะหนี้สินเยอะไปหมดแล้ว
อ่ะ เอาไปสักกั๊กสองกั๊ก จะได้แก้เครียด
เลิกกักแล้วรักก่อนนะเตง เปิดตัวกันเดเดเดบิวเลยไหม
สวัสดีค่ะ ดิฉันรองศาสตราจารย์ ดรปิยธิดา นาคะเกษียร หรืออาจารย์เต๋อนะคะ อาจารย์ประจำภาควิชาการพยาบาลสาธารณสุขศาสตร์ คณะพยาบาลศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ
ทันทันนั้นลองไหม แค่เธอ
วันนี้นะคะ อยากจะบอกทุกท่านว่าเลิกกั๊กแล้วรักก่อนนะเตงนะคะ จริงๆแล้วไม่ได้แค่ให้เลิกกั๊กนะคะ เราควรจะเลิกทั้งเลิกกั๊ก เลิกกลม เลิกขวด เลิกแบนนะคะ นั่นหมายความว่าการที่เราดื่มเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์นะคะ ย่อมทำให้เราเกิดโทษภัยผลเสียต่อร่างกายตามมาเยอะแยะเลยค่ะ แต่ในวันนี้เนี่ยจะพูดถึงเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ต่อการเกิดภาวะที่เรียกว่าความดันโลหิตสูงค่ะ เมื่อเราดื่มแอลกอฮอล์เข้าไปแล้วนะคะ ถ้าเราดื่มเกินมาตรฐาน คำว่าเกินมาตรฐานหมายถึงอย่างไรนะคะ ถ้าเป็นสุภาพสตรีไม่ควรดื่มเกินหนึ่งมาตรฐาน หนึ่งมาตรฐานหมายถึงถ้าเป็นเบียร์นะคะ หนึ่งกระป๋อง สามร้อยห้าสิบ ซีซีค่ะ ไม่ควรเกิน ไม่ควรดื่มเกิน หนึ่งกระป๋องนะคะ หรือถ้าเป็นไวน์นะคะ ก็จะประมาณ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซีค่ะ ฉะนั้นถ้าเราดื่มเบียร์เกินหนึ่งกระป๋อง หรือดื่มไวน์นะคะ เกินหนึ่งแก้วต่อครั้ง แน่นอนค่ะ ว่าย่อมจะส่งผลต่อระดับความดันโลหิตในกระแสเลือดเราทันทีนะคะ ถ้าเราดื่มปุ๊บนะคะ ค่าความดันเราก็จะเพิ่มขึ้นนะคะ ในสุภาพบุรุษค่ะ ไม่ควรดื่มครั้งหนึ่งไม่ควรดื่มเกินสองมาตรฐานค่ะ ค่ะ และลองคิดดูนะคะ หลายๆท่าน ถ้าดื่มทุกวันนะคะ ดื่มทุกวันเลยจะเกิดอะไรขึ้น เมื่อค่าความดันนะคะ สูงเพิ่มขึ้นทุกวันทุกวันแน่นอนค่ะ อาจจะเกิดโรค ความดันโลหิตสูงตามมานะคะ และโดยอ้อมนะคะ นอกจากแอลกอฮอล์จะส่งผลต่อค่าความดันที่เพิ่มขึ้นแบบฉับพลันนะคะ หรือแบบค่อยเป็นค่อยไปแต่ละวันแล้ว การดื่มแอลกอฮอล์นะคะ เมื่อเข้าไปในร่างกายแล้ว แอลกอฮอล์ค่ะ จะเปลี่ยนพลังงานในรูปให้กลายเป็นน้ำตาลนะคะ เมื่อเป็นน้ำตาลแล้วนะคะ ถูกย่อยนะคะ ถูกขับออกไม่หมดนะคะ น้ำตาลเหล่านั้นก็จะสะสมกลายเป็นคอเลสเตอรอลค่ะ ก็เรียกว่าเป็นไขมันนะคะ เมื่ออยู่ในกระแสเลือดก็จะพบว่าผู้ที่ดื่มแอลกอฮอล์ทุกวันหรือดื่มนานๆ มักจะมีภาวะที่เรียกว่าคอเลสเตอรอลสูงด้วยนะคะ เมื่อคอเลสเตอรอลสูงค่ะ เกิดภาวะไขมันสะสมมากๆนะคะ แน่นอนเลยโรคแรกที่จะเกิดขึ้นก็คือภาวะความดันโลหิตสูง และนอกจากนั้นก็จะเกิดโรคอื่นๆตามมานะคะ ไม่ว่าจะเป็น โรคอ้วนนะคะ หรือเรียกว่ากลุ่มโรคเมตาบอลิกซินโดรมนะคะ และที่สำคัญเลยค่ะ ภาวะแทรกซ้อนที่รุนแรงนะคะ ก็คือหลายๆท่านอาจจะทำให้เกิดภาวะที่เรียกว่านะคะ เอ่อ หลอดเลือดสมองแตก หรือเราเรียกกันว่าโรคอัมพฤกษ์หรือโรคอัมพาต อันนี้น่ากลัวมากๆเลยนะคะ ค่ะ ด้วยความห่วงใยนะคะ เลิกกั๊ก เลิกขวด เลิกแบนนะคะ เลิกดื่มแอลกอฮอล์นะคะ เพื่อสุขภาพของตัวคุณเอง และคนที่คุณรักค่ะ ด้วยความปรารถนาดีและความห่วงใยจากคณะพยาบาลศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ
เลิกกักแล้วรักก่อนนะเตงเปิดตัวกันเดเดเดบิวเลยไหม